อืม เดี๋ยว ไม่คอย ร้อนมาก ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ <laughs> ผมจะพิมพ์ว่า คอยพ่อไม่ไหวแล้ว วันนี้ผมวิ่งไงใจแอนมันพาวิ่งออกมา
ใจแอน
<laughs> ครับ
ใจแอนนะใจแอนใจดีนะใจแอน
ครับไปไหนครับเนี่ย
ไปซื้อของจ้ะน้อง
โอเคครับ ลบไปแล้วครับไม่รู้มันลบหรือยังนะแต่ผมลบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยกดลบไปแล้ว ผมใช้พิมพ์เสียงเอาไงเนี่ย <laughs> ผมจะพิมพ์ว่าคอยพ่อ ใจแอนไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไปพิมพ์อย่างนั้นนะครับผมใช้พิมพ์เสียงเอาตอนมันพาวิ่งออกมา แล้วก็กดไลฟ์สดเลย เดี๋ยวที่หลังต้อง <laughs> ต้องตรวจเช็คก่อน มาข้างในนี่มา นี่เนาะ ขอบคุณมากครับอ่า แล้วพอดีพี่เขาโทรมาพอดีผมก็ไม่ได้ไม่ได้นี่ ไม่ได้ตรวจเช็คอะไรเลย ปกติแล้วผมจะมาตรงแก้ไขตรงเนี้ยอีกที <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ <laughs> จะบอกคอยพ่อ ใจแอนไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปใส่ตัวนั้นนะครับไม่ใช่ไปใส่วอแหวนนะครับ <laughs> มันตกอ่างไป อืม ครับผมช่วยช่วยกันครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ลบแล้วครับ เมื่อกี้น้องเมื่อกี้ แม่แม่คนนั้นก็บอกลบแล้ว อืม เอออีกไหมเนี่ย อ๋อ ตกใจอะไรล่ะ <laughs> ครับ ไม่ได้ทะเลาะกันครับไม่ได้ทะเลาะกันมันพาผมลากออกมาแล้วผมกดพิมพ์เสียงไง อืม พิมพ์คำด้วยเสียงอ่ะ โอ้ย วันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานอีกเนี่ย กลับมามันปวดเอือมันร้อง มันร้องใหญ่เลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นตลอดครับ <laughs> มา ไม่ ไม่ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ ไม่ไป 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 ไม่ ไม่ คอย มานี่ ไม่ ไม่ เอ๊ ไม่ ใจอัน พูดรู้เรื่อง โทรศัพท์มันร้ายครับ <laughs> ใช่ครับ จะไปทางนู้นเหรอ ฮะ ไม่ไปแล้วมั้ง <laughs> มาเนี่ย <laughs> ไอ้เตี้ยเลย <laughs> เนี่ย ยังไม่ได้เอากรงเข้าบ้านเลยเนี่ย เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ <laughs> เคลียร์พื้นที่แล้วแต่ยังไม่ได้เอากรงเข้าบ้าน เข้ากรง ร้อนมากอะวันเนี้ย ไม่ได้ร้อนธรรมดา ร้อนมอดร้อนไหม ดู โอ้โหจริงครับพี่ชาติ โอ้ยเตี้ยมันไม่ได้เรื่องอ่ะหมาอย่างนี้ไม่ไม่นิสัยไม่ดีครับคนเลี้ยงนั้นนิสัยไม่ดี เลี้ยงปล่อยปละละเลยอย่างนี้ไม่ได้ บอกแล้วอย่าให้ผมเป็นนายก เรื่องหมาต้องมาก่อน มา ปึ๊บ เอาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาขาก่อน อืม เอาเปิดไปดิจะให้มันนี่ละลาย
น้องเอ้ยน้อง
เปิดไว้อันนั้นน้ำมันก็ไหลมันลงมานี่ นี่
แข็งใส่กระติกเลย ค่อยๆทำทุกอย่าง
ทำไมมึงมาเปิดเลย
เปิดเป่าไอ้นี่นะไอ้
เปิดมันไม่เปิดมันก็ละลาย
เดี๋ยวแบบสั้น เอาแบบสั้น
เอ้าน้ำไม่มีกินแก
ไหนอ่ะไม่มีอ่ะ
ในห้องเนี่ยที่น้องแขวน
น้ำต้องมีมันไม่ได้ไหล
น้องอ่ะ
ตัวหลังกรงนะตอนเราขาไปที่น้องบอกตัว
มีอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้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 ปลั๊กเนี่ยที่น้องเอาไว้ที่น้องบอกแล้วรอ
เขาเสียงแล้วมั้ง แกะไอ้เยอะใหม่
ไม่ติดเดี๋ยวก็ยุงเข้าอ่ะ อ่ะมันไม่มีจุดเปิดอ่ะ
ผมไม่เสียบปลั๊กเลย เป่า น้ำแข็งข้างบนหน่อย อันไหนไม่กินไม่นั่นก็เอาออกทิ้ง
ทิ้งมันไปแล้วนั่งโอ้โห มันทิ้งไปเยอะแล้วน่ะ มันหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
รอทิ้งตกทิ้ง
มันก็เย็นเย็นหาอะไรกันเจอน่ะ เหมือนเรา
อันนี้มันสายอะไรวะอ๋อสายข้างหน้า
ใส่หน้ามัน เจ็บเลยเฮ้ยโอ้โห
สายหน้ามันเสียบตรงนี้นี่
เสียบเสียบนี่ก็ได้เนี่ย
นี่สายทำงานเนี่ย
เนี่ยเสียบนี่ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวไอ้เนี่ย
เออเก็บไว้ก็ได้เสียบตรงนี้เนี่ย
เออมีไฟแล้วยังได้ทำงานกลางคืนบ้าง
เนี่ยเสียบเนี่ย
เออไปแล้ว เดี๋ยวจัดการเอง ตายหา
นี่เอาทิ้งเลย เจ็บหน้าเจ็บตามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อน เออน้ำแข็ง เจ็บหน้าเจ็บตามันจะร้อน กินไม่เยอะ แล้วหล่นมัน มันก็กิน มันเดี๋ยวมันกิน มันก็หล่นใส่เข้านะร้อนอีกลวกไปอีก ไปกันใหญ่อีก อืม หอมดิ อะไร
อะไรแก้วน้ำร้อนสีดำ
เดี๋ยวน้ำมันหมด
ไม่แก้วน้ำสีดำ
เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวน้ำเอานี่ไปใส่ได้ปะ
ไม่สว่างว่ะ มันยังตรงนี้มันยังมืดอยู่เลยเดี๋ยวใส่ดวง โอ้ย หลอดไฟเราเยอะ เดี๋ยวเราไปซื้อขามใส่ดวง อยู่แย่นแอนวนเหรอ ร้อนมัน ร้อนอย่างมากวันนี้ ไม่ร้อนธรรมดา จานข้าวหนูไปไหนวะแดง มันมันไปไหนวะ มันข้าวสีดำไปไหนวะ ร้อน ร้อนนี่นี่วะ โอ้ย ทานเลยครับ
รถนู่น อืม
ยังดูกันอยู่ป่ะ ฮะ ยังไม่ได้ทานเลยครับ ยุ่งตลอดครับผม เดี๋ยว
หลงไป
ขอหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ย มัน ดูว่าคอมเมนต์มันเลื่อนหรือเปล่า ถ้าไม่เลื่อนผมจะได้ไลฟ์สดใหม่
เห็นไหม
ใช่ได้เลยใช่ได้แล้วเผ็ด
ดูมันร้อนขนาดไหน กินน้ำไม่เลิกเลยอะ
ว่าจะกินไปนั่นก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ตอนนั้นเยอะก็บอกเลย
ไม่ได้ขนาดใส่น้ำเยอะดิ
เออ อืมสภาพ
ตามไม่ทันผมผมก็ตามไม่ทันเหมือนกัน <laughs> เพราะบางบางคนโทรเข้ามามันก็ขัดจังหวะนะ อืม เอ้ ไก่ต้มแล้ว อืม
เฮ้ยมันไม่ไม่ไม่ขุนมาแล้ว
ให้กินมาแล้วข้างนอกอ่ะ
มัน มันเดี๋ยวแช่ไว้เช้าไอ้นั่นใส่ใส่ตู้ใจแช่ไว้เช้าอีนี่เดี๋ยวเช้าไปกินผมก่อน
อืม
มันกินไม่ได้แล้วมันบูด
เอาใหม่ดีกว่าว่าไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลย